สายข้าวมาก ไวโคตรดีอะคนละร้อยดอล
พี่ต้องจัดแล้ว
ว้าว
โคตรเก๋อะไอ้น่า
ขอขออนุญาตไม่พูดชื่อ
ทุกคนสุดท้ายเราก็มาถึงสักทีกับการเดินทางที่ยาวนานมาก และเราอะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษใช่ปะมันทำให้เรามาถึงเป็นคนแรกของบ้าน แล้วเราจะมาพาทัวร์บ้านกัน ด้วยโซน living คือเขาบอกว่าบ้านนี้อยู่กันสิบคน นี่ก็คือเป็นโซนกินข้าว แต่ที่นี่มีทั้งหมดสี่ห้องนอน อ่ะห้องนอนแรก อันนี้ก็จะเป็นแบบเตียงสองชั้น ห้องนี้สองคน ห้องนี้ก็ห้องละสองคน ห้องต่อไปนี้เป็นห้องสี่คน อันนี้เป็นห้องซักผ้า มีเครื่องซักผ้า มีเครื่องอบ อ่ะเป็น เป็นตู้ เป็นเหมือนแบบเก็บเสื้อผ้าเนาะ และนี่เป็นห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เขาโอเคนะ ดูสะอาดอะเห็นปะ อันนี้แล้วก็เป็นแบบอ่างเล็กๆ นี่เป็นห้องสี่คน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ถ้าแบบห้องน้ำข้างนอก ห้องน้ำข้างนอกก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นอันนี้ ฮัลโหลกำลังจะไป beach Miramar Beach คือเราทำงานที่ Miramar Beach แต่บ้านเราอะอยู่ Santa Rosa Beach อืมแต่ทะเลสวยมากเลยนะ สวยแบบเหมือนในรูปที่แบบเรากดมาใน Google Map เลยอะคือน้ำมันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็ทรายขาวมาก
นี่ก็อยู่ที่ Pier Park ที่ Panama City นะทุกคนคือจริงๆอ่ะเราอ่ะมาทำ เอส เอ็น เอ็น เพราะว่าแบบคนอื่นอ่ะทำไปหมดแล้ว แล้วทีเนี้ยปกติอ่ะตอนแรกอ่ะไอ้หน้ามาแบบ Uber ใช่ป่ะคือขาหนึ่งมันประมาณแบบแปดสิบดอลไปกลับก็ร้อยหกสิบเราก็รู้สึกว่าแพงอ่ะเราก็เลยเช่ารถมาตกประมาณวันละร้อยนิดๆยังไม่รวมค่าน้ำมัน
เช่ารถมาขับเองนะ
ใช่ใช่แล้วก็แบบหารกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยเราก็เลยกลับมา Pier Park เพื่อแบบมาเดินเล่นเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นแบบคล้ายๆ community mall ที่อยู่ติดชายหาดอ่ะ
ก็คือไวโคตรดีอ่ะ
ใช่เป็นคนเยอะมากทุกคนเพราะตอนนี้มันแบบกึ่งกึ่ง holiday นิดนึงเพราะว่าวันจันทร์หน้าเนี่ยเป็น Memorial Day แล้วเขาจะเป็นวันหยุดกันแบบมีของเซลล์อะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายแล้วก็มีรถประมาณสี่วันสามวัน เพราะว่าเราไปคืนไม่ทัน เราต้องคืนวัน เราต้องคืนก่อนเที่ยงใช่ไหมเราไปถึงเที่ยงพอดีเป๊ะแต่ปิดแล้ว แล้วติด holiday สามวัน ก็ทำให้เราต้องเช่าอีกสามวันแบบมัดมือชก มันวันละประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าๆตอนแรกเราหารกันห้าคนก็เสียไม่เท่าไหร่หรอก แต่พอเป็นสี่วันห้าวันไม่เสียประมาณคนละร้อยดอลเยอะมาก วันนี้ก็เป็นวัน day off ของเราอีกวันหนึ่งเนาะเราก็เช่ารถ่มา
ใช
นี่อันนี้คือรถของเรา เราเช่าเป็น minivan เพราะว่าเรามากันหกคน โอเควันนี้เราก็แค่มา Asian Mart เฉยๆ เพราะว่าของที่บ้านเราเริ่มหมดกันแหละ เราคิดถึงอาหาร Asian มากๆ เราก็เลยมาซื้อวัตถุดิบเพื่อแบบไปทำที่บ้าน
แต่จริงๆคือเรากินแต่อาหารไทยเลยนะเราทำอาหารกันแบบเยอะมาก
จริงคือเรา อาหารอเมริกันที่เรากินอย่างเดียวคือเบอร์เกอร์ของ Five Guys เท่านั้น
ใช่คือถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำก็คือกินเบอร์เกอร์กินอาหารที่ได้มา
นี่คือเรามา Asian Asian Market อยู่ที่ Fort Walton ใหญ่อยู่นะ เราจะพาไปดูว่า
เราไปรีวิว ให้ทุกคนดู
อันไหนไม่ต้องพกมาก็ได้มาซื้อที่นี่แทน เพราะว่าเอาน้ำหนักกระเป๋าเราไปพกอย่างอื่นดีกว่า
ใช่
โอเค เดี๋ยวไปดูกันข้างใน
ได้
ทุกคนสิ่งที่เราได้มาคืออันนี้ น่าสนใจมาก แล้วก็อันนี้นี่เป็น roast stock roast ต็อกบกี ทุกคนเราเจอสิ่งที่ทำให้หาอยากกินน้ำหวานเฮบูบอย
อันนี้แพงกว่าด้วยอ่ะ
ใช่ปะ สีเขียวแพงกว่า
เออทำไมอ่ะ
มันแรดิ
ทำไม
มีขวดเดียวไหม
หกจุดเก้าเก้ากับเจ็ดจุดเก้าเก้าแพงกว่าดอลหนึ่ง
มีอีกหรือเปล่า
ที่ต้องจัดแล้ว เดี๋ยวขวดท้ายอ่ะ
<laughs> มีนัตตาซอยด้วยเด้อ ชาตามือ นี่สิ่งที่เราได้มาทั้งหมด อาหารจีนและเกาหลี ตอนนี้เราคิดว่าเราแค่จะไปทำธุระทุกอย่างให้เสร็จ เช่นแบบไปแบงค์ไปนู่นไปนี่ไปทำไปขึ้น paycheck อะไรเงี้ย แล้วก็จะไปเที่ยวกัน ยัดไปสี่คน ไม่รู้จะนั่งนั่งยังไงข้างหลังใช่ไหม
จริงๆก็น่าจะนั่งไม่ได้แหละ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปพาพาไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหน
เราเท่
ไปให้หน่อยครับ นี่คือเพื่อนอีกคันนึง
ร้อนไม่กลัวเนาะกลัวไม่เท่
วันนี้ไอน่าเป็นคนขับรถของเรานะ
แกไปทางไหนอะ
อ่า
แกบ้านมาอยู่นี่ไหมอะ
คือวันเนี้ย มันเป็นวัน day off ของพวกเรานะทุกคน day off ทั้งทีหลังจากที่ทำงานมาเจ็ดวันต่อสัปดาห์เป็นเวลาหลายอาทิตย์ติดต่อกันอะ ทำงานตั้งแต่เจ็ดถึงแปดโมงเอ้ยไม่ใช่ เราทำ <laughs> เราทำงานอะเริ่มไม่เจ็ดก็แปดโมงนะเพื่อนๆแล้วเราก็เลิกแบบสามทุ่มบางวันก็เที่ยงคืนนะเชดมองมึงโคตรเก๋อะไอ้หน้าหันมามองแบบเหลียวหลังอะ มึงว่าไงวะ ระหว่างที่ผมกำลังพูดไปนะพี่ผู้สาวคนนี้เขาก็สนใจแต่จะถ่ายรูปนะ แล้วก็พูดขึ้นมาบ่นบ่นบ่นจะเอานู่นจะเอานี่ขับรถยังจะเอานู่นเอานี่อีกไม่โฟกัสกับการขับรถเลยนะทุกคน
มาถึงแล้วคือ Seaside Santa Rosa มันคือมันคือ Rosemary Beach ใช่ไหม มันจะมีแบบ food truck เยอะๆ แล้วก็แบบคือคนเยอะมาก หาที่จอดรถยากมาก
เป็นเหมือนแบบมอริมทะเล feel feel ชิคาดา โอ้ไม่เห็นอะไรน่านึกว่าเราท้าผี <laughs> ทุกคนตอนนี้เรามาจอดรถริมทะเลนะคะ เพราะว่าเราจะถ่ายรูป กับรถ ไม่เห็นอะไรเลยทุกคน นี่คือไอน่านะคะ ถ่ายรูปกับรถ
คอนเทนต์เวอร์ สวัสดีทุกคนวันนี้เป็น one day off สุดท้ายที่เราจะได้ไปเที่ยวในเมืองมิรามาเนาะ
แล้วเราก็เช่ารถอีกแล้วทุกคน
ใช่เราเช่าเป็นจี๊ปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนลงจากรถ วันนี้จะไปไหนบ้างพี่เอมี่
น่าตอนนี้เราจะไปกินข้าวที่ Harbor Walk กันก่อน แล้วก็ น่าจะไปเดิน Destin Common ไปซื้อของอ่ะ
แล้วก็ไปที่เดิมๆ
ใช่
ใช่ แล้วสุดท้ายที่เราหมายถึงก็คืออีกแค่หนึ่งอาทิตย์กว่าๆเราจะ
เราจะหมดแล้วทุกคนเราจะไม่ต้องทำงานแล้ว
เราจะหมด จะกลายเป็น part ของการไปเที่ยวแทน
สิ้นสุดกับ ร้าน เบอร์เกอร์ยี่ห้อดัง
ขอขออนุญาตไม่พูดชื่อ
ขออนุญาตเซ็นเซอร์
ฮัลโหลหันมาหน่อยครับ โอ้นั่งเหมือนกันเดะ <laughs> อันนี้คือรถที่เราเช่ามาครับ เป็นจี๊ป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  ขึ้นได้ขึ้นได้ไม่ได้บอกให้ไม่ขึ้น <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ Harbor Walk อยู่ที่ฟอร์ตวอลตันนะครับ
มองไม่เห็น เดสตินครับ ยังไม่ข้ามไปฟอร์ด
อ้าวอยู่ที่เดสตินยังไม่ถึงฟอร์ต คือเป็นเมืองข้างๆมิรามาที่เราอยู่นั่นแหละ เราก็จะมากินมาการิต้าวิวใช่ไหมสรุปเรื่องอะไรใช่ไหม
น่าจะ เพราะว่าขี้เกียจเดินแล้วมันร้อนมากเลยทุกคนแบบ
ใช่มันก็จะเป็นริมแบบ ท่าเรือ ประมาณนั้นเดี๋ยวถ่ายให้ดู
ใช่เดี๋ยวรีวิวอาหารให้ดูอีกทีครับ
โอเค ไปดูมาการิต้าชื่อ นี่เรียกว่า Harbor Walk
ไม่ เขาไปทางขวาดิอันนี้เราหันหน้าหันหน้าไปฝั่งนี้ถ้าเรากลับด้านกันแล้วก็
เราต้องเลี้ยวไปทาง
ฝั่งนู้น
ซ้าย
สุดท้ายเรามาจบกันที่ร้านชื่อว่าอะไรนะโบทล่า
โบทูล่า
โบทล่า
ซีฟู้ด something
เป็นร้านแบบซีฟู้ดริม ริมท่าเรือ
จริงๆถ้าอากาศมันเย็นกว่านี้อีกสักนิดนึงนะ
อันนี้คืออาหารที่เราสั่ง
เธอคือไฟที่ให้ไออุ่นฉันในคืนที่หนาวเย็นคือดวงเดียวที่อาจจะได้เห็นเมื่อฉันลืมตาไม่เคยพอกับการได้มีเธอมาใช้ชีวิต ไม่เคยจะพอกับการได้มีเธอมาใช้ชีวิต
ตอนนี้เราก็กลับมา จาก Destin Common กันแล้วกำลังจะไป Rosemary Beach แต่เราก็แวะมาถอดหลังคารถ แล้วเราก็กำลังทำการ ช่วยกันถอดหลังคารถ ว้าว
ว้ายเป็นทางไปเดินไปค่ะ มาอยู่ที่ร้าน The Bay อยู่ตรง ซานตาโรซา ซานตาโรซา
ฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอไม่แพ้กว่าใคร แต่กลับต้องเก็บเอาไว้ ใน ใจ ตลอดมา ถ้าเธอยังรู้สึก เหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ทุกอย่างยังเป็นดังฝันสวยงามอย่างเคย บอกเธอขอแค่เพียงได้บอกลาให้เธอไหน ก่อนที่เธอนั้นจะจากไปเพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนจะไปไม่ได้ลาสักคำกลับมาบอกวิธีฉันก่อนจะไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียว ฉันก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปแบบไหน ไปต่อยังไง อยากให้เธอไม่ สบาย ถ้ามีใครหนึ่งคน ต้องตาย ก็ขอให้เป็นฉัน
Part นี้เป็น part ที่เราย้อนกลับมาดูทีไรก็จะรู้สึกอบอุ่นหัวใจมาก เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่เราอยู่ร่วมกันกับเพื่อนๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้การไป work ของเรามัน happy คือการได้อยู่กับเพื่อนได้ใช้เวลาร่วมกัน มีปัญหาอะไรก็คอยช่วยคอย support กันอยู่ข้างหลังเสมอ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ